สวัสดีค่ะเพื่อนค่ะมาพบกับ Thai Herb at Home เช่นเคยนะคะ ใกล้เข้าสู่เทศกาลกินเจแล้วนะคะ ใครที่กำลังจะเตรียมตัวไปทานเจนะคะ อย่าลืมมาติดตาม 10 อันดับผักสมุนไพรนะคะ ที่ใช้ในการทำประกอบอาหารเจนะคะ มาติดตามชมกันได้เลยค่ะ
ชะอม
ก่อนอื่นนะคะ เรามาทำความรู้จักกับอาหารเจกันก่อนค่ะ อาหารเจนะคะ เป็นอาหารที่ปรุงขึ้นโดยไม่มีเนื้อสัตว์ หรือผลิตภัณฑ์ที่ได้จากสัตว์นะคะ เช่น นม ไข่ น้ำผึ้ง น้ำปลา เจลาติน คอลลาเจน และไม่ปรุงด้วยผักที่มีกลิ่นฉุนค่ะ ได้แก่อะไรบ้างคะ ได้แก่กระเทียม หอมทุกชนิด อาทิ ต้นหอมหัวหอม หอมแดง หลักเกียว กุ้ยช่าย และผักชีค่ะ และมีใบยาสูบรวมถึงบุหรี่ยาเส้นและของเสพติดของมึนเมาทุกชนิดเลยค่ะ พืชผักทั้ง 5 ชนิดนะคะ แม้จะไม่มีเนื้อสัตว์ แต่เป็นผักที่มีกลิ่นรุนแรง หรือผักคาวนะคะ เชื่อว่าจะทำลายพลังธาตุทั้ง 5 ในร่างกายนะคะ เป็นเหตุให้อวัยวะหลักภายในทั้ง 5 คือหัวใจ ไต ม้าม ตับ ปอด ทำงานไม่ปกติ มีฤทธิ์กระตุ้นจิตใจอารมณ์ให้เร่าร้อนหงุดหงิดโกรธง่ายอย่างเช่น กระเทียมค่ะ ทำลายธาตุไฟก่อปัญหาต่อหัวใจ หัวหอมทำลายธาตุน้ำก่อปัญหาต่อไต หลักเกียวทำลายธาตุดินก่อปัญหาต่อม้าม กุ้ยช่ายทำลายธาตุไม้ก่อปัญหาต่อตับค่ะ ใบยาสูบทำลายธาตุโลหะนะคะ ก่อปัญหาต่อปอดของเราค่ะ ต่อมานะคะ เรามาฟัง 10 อันดับผักเจนะคะ ที่นิยมนำมาทำเป็นเมนูอาหารเจกันค่ะ อันดับ 10 นะคะ แครอทค่ะ บำรุงสายตา บำรุงผิวหน้า ต้านอนุมูลอิสระ ชะลอวัยนะคะ เมนูนะคะ เช่น ผัดผักหลากสี ต้มจับฉ่ายเจ เต้าหู้ทรงเครื่องค่ะ อันดับ 9 นะคะ มะระค่ะ ลดระดับน้ำตาลในเลือด ต้านเบาหวาน ช่วยระบายนะคะ เมนูนะคะ มะระยัดไส้ ผัดมะระ ยำมะระ มะระเห็ดหอมเจ เป็นต้นค่ะ อันดับ 8 ฟักเขียวนะคะ ขับปัสสาวะ ขับเสมหะ แก้ไอ ช่วยย่อยอาหารค่ะ เมนูได้แก่ แกงฟักเจ ต้มฟักมะนาวดองเจ ต้มจืดฟักเห็ดหอมเจ เป็นต้นค่ะ อันดับที่ 7 ค่ะ เห็ดหอมนะคะ ป้องกันโรคหัวใจ ป้องกันโรคหลอดเลือดหัวใจตีบค่ะ เห็ดหอมนะคะ มีเมนู ตัวอย่างดังนี้ค่ะ เห็ดหอมคั่วซีอิ๊วเจ ผัดเต้าหู้เห็ดหอมเจ เต้าหู้ตุ๋นเห็ดหอม มะระเห็ดหอมเจค่ะ อันดับที่ 6 ได้แก่ ผักบุ้งค่ะ บำรุงสายตา บำรุงโลหิต ทำให้ความจำดีนะคะ ทั้งยังป้องกันโรคเบาหวานได้ด้วยนะคะ เมนูค่ะ ผัดผักบุ้งไฟแดงเจนะคะ ผัดขี้เมาผักบุ้ง ผัดผักบุ้งพริกแกงนะคะ อันดับที่ 5 ค่ะ ถั่วงอกนั่นเองนะคะ ทำให้ผิวชุ่มชื้น บำรุงประสาทและสมอง เมนูได้แก่ หอยทอดเจ ผัดถั่วงอกเต้าหู้เจ ผัดไทยเจ ก๋วยเตี๋ยวทรงเครื่องเจ ก๋วยเตี๋ยวหลอดเจ เป็นต้นค่ะ อันดับที่ 4 ค่ะ ได้แก่คะน้านั่นเองค่ะ ลดความเสี่ยงการเกิดโรคต้อกระจก และโรคจอประสาทตาเสื่อมนะคะ เมนูได้แก่คะน้าหมูกรอบเจ ผัดคะน้าปลาเค็ม ผัดคะน้าฮ่องกงเจ ผัดคะน้าเห็ดหอมเจนั่นเองค่ะ อันดับที่ 3 ค่ะ ได้แก่ผักกาดขาวค่ะ ช่วยให้เจริญอาหาร ช่วยลดความดันโลหิตสูงนะคะ เมนูนะคะ ปอเปี๊ยะผักกาดขาว ผัดผักกาดขาวเจ ผักกาดขาวตุ๋นเห็ดหอม สุกี้แห้งเจ เป็นต้นนะคะ อันดับที่ 2 ค่ะ ผักกวางตุ้งนั่นเองนะคะ ช่วยบำรุงสายตาป้องกันโรคกระดูกพรุนนะคะ เมนูได้แก่ ผัดหมี่ซั่วเจ ผัดผักกวางตุ้งไต้หวัน กวางตุ้งน้ำแดง ผักกวางตุ้งราดหน้า จับฉ่ายเจเป็นต้นค่ะ อันดับหนึ่งได้แก่ กะหล่ำปลีค่ะ บำรุงกระดูกและฟันป้องกันหวัดนะคะ เมนูของกะหล่ำปลีนะคะ ได้แก่กะหล่ำปลีผัดน้ำปลาเจค่ะ กะหล่ำปลีต้มเห็ดหอมเจ กะหล่ำปลีตุ๋นนะคะ และยังมีเมนูเจหลากหลายนะคะ ที่สามารถนำเอาผัก 10 ชนิดนี้ละค่ะ มาประกอบอาหารได้กันอย่างง่ายดายกันเลยนะคะเพื่อนๆ
และเพื่อนๆก็ได้รู้แล้วนะคะว่ามีอันดับไหนบ้างนะคะสำหรับอาหารเจ 10 อันดับนะคะ อย่าลืมนะคะกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับทางทีมงานของเราด้วยนะคะ ถ้าชื่นชอบคลิปวิดีโอแบบนี้อย่าลืมกดไลค์นะคะ แล้วก็ถ้าต้องการติดตามกันไปตลอดนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งค่ะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เพื่อนๆ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ